สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมไลฟ์ประกาศชื่อ ยี่สิบสาม แข้งฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียวันศุกร์นี้ทุกคนรู้พร้อมกัน สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในยุคของ มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำเตรียมใช้วิธีการใหม่ด้วยการไลฟ์ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม แข้งทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่เตรียมพบกับเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง นัดที่สาม และนัดที่สี่ การไลฟ์ประกาศรายชื่อครั้งนี้ถือเป็นมิติใหม่ที่เกิดขึ้นกับทีมชาติไทยครั้งแรกเพื่อให้นักเตะสื่อมวลชนและแฟนบอลได้รอลุ้นและรับรู้ไปพร้อมกัน โดยมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนจะเป็นผู้ประกาศด้วยตนเองไล่เรียงทีละตำแหน่ง ผู้รักษาประตู กองหลัง กองกลางและกองหน้ารวมถึงยังจะมีการอัปเดตไทม์ไลน์สำคัญ และแผนเตรียมความพร้อมของทัพช้างศึกครั้งนี้ให้รับทราบเช่นกันการไลฟ์จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ แปด มีนาคมนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา ผ่านสองช่องทางประกอบด้วย เอฟ เอ Thailand Fanpage และ YouTube โดยระหว่างไลฟ์ไปจนสิ้นสุดการประกาศรายชื่อของ มาซาทาดะ อิชิอิ จะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนส่งคำถามผ่านทางทีมงานเข้ามาได้ด้วย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วยกราบขอบพระคุณอย่างสูง